สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมี มีดใช้งานหนักครับเป็นมีดเดินป่ามีดสายลุยเลยนะครับมีดใช้งานหนักเป็นมีดแรมโบ้ด้ามฟูลแทงหรือว่าด้ามประกบครับ ราคาเดิมครับ850 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางด้ามจับเป็นไม้พยุงนะครับทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมัน มาดูเล่มที่1ครับ ความจะไล่ตั้งแต่สั้นไปจนหายาวนะครับ เล่มที่1ความยาวอยู่ที่10 นิ้วครึ่ง ใบกว้าง 2.8 นิ้ว สันหนา 6 มิลทุกเล่มสันจะ 6 มิลทุกเล่มนะครับเดี๋ยวผมจะวัดเฉพาะความยาวความกว้างแล้วก็ด้ามจับให้ดูนะครับนี่ ด้ามจับเล่มที่1ไม้พยุงสวยงามมากครับ นะครับ ต่อไปครับเล่มที่2ความยาวอยู่ที่10 นิ้วครึ่ง กว้าง 2.8 สันหนา 6 มิล ด้ามจับไม้พยุง ให้ดูอีกด้านครับนี่สวยงามครับ เล่มที่3ความยาว 10.6 นิ้ว กว้าง 2.9 สันหนา 6 มิล ด้ามจับไม้พยุงครับ เล่มนี้สีแดงเข้ม เล่มที่4ใบมีดยาว 11 นิ้ว กว้าง 2.8 สันหนา 6 มิล นี่ด้ามจับไม้พยุงครับ ลายสวยนะครับเล่มที่4ต่อไปเล่มที่5ครับเล่มนี้ยาวสุดใหญ่สุดนะครับใบมีดยาว 11.2 นิ้ว กว้าง 2.8 สันหนา 6 มิล ด้ามจับไม้พยุง สวยทุกเล่มครับ เพื่อนๆสนใจทักทายมาได้นะครับราคา850 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ